มาจ้ะ ตัดเลยจ้ะ ว้าว ดอกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย สวยมากเลย <laughs> เห็ดสมองวัว นี่ ขอบคุณนะคะที่ที่เตือนเนาะ <laughs> พี่อ้อสาวเซอส่งมาให้นะคะว่า เห็ดสมองวัวเกิดแล้วเด้อว่าสัน นี่เห็นไหม โอ้ เรียบร้อยจ้ะอุ้ยยังสวยเลย ตัดออกเลยนะคะ ให้เหลือแค่นี้ เออ บางคนก็จะบอกว่า เอ้ย เห็ดมีพิษก็ยังพากันเก็บกินเนาะขนาดมันมีพิษ สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือ พบกับ Pinja อยู่ในป่าคือเก่าจ้ะ เห็ดสมองวัวเกิดแล้วเกิดอีหลี โอ้ยใส่ถุงมือก่อนเนอะพี่น้อง ดีใจแฮง ลมแรงนิดนึงนะคะ ทุกคนก็เลยแอบกล้องเข้ามาในมุมนิดนึงเนาะแต่ก็ยังได้ยินเสียงลมอยู่จ้ะ <laughs> จะพาไปเก็บเห็ดสมองวัว มีคนแจ้งมาว่าเห็ดสมองวัวออกแล้วจ้ะจอดรถปุ๊บนะคะ เปิดกระจกปั๊บเห็นเลย <laughs> โอ้ยเนาะเออจังว่าแมนคักเนาะเห็ดสมองวัวนี่เนาะเฮ้ยอืม Pinja เพิ่งกลับจากเฮลซิงกิค่ะ ขับรถมาถึงกับเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าป่าเลย เอฟ ซี แจ้งมา ขอบคุณหลายๆจ้ะมือนี้ก็เลย จัดให้ซะเลยค่ะ <laughs> จัดให้เลยทุกคนไปเข้าป่าเห็ดกัน ป่าเป็นของใครไม่รู้นะคะ ทุกคน เพราะว่าอันป่านี่ของผู้ใดเฮาเขาไปเก็บได้จ้ะบ่จำเป็นต้องไปรู้ชื่อว่าเป็นสวนใครจ้ะเนาะอย่างที่บอกเลยประเทศฟินแลนด์เข้าสวนใครก็ได้หมดเลยจ้ะเนาะ ป่าตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะเขามีเจ้าของที่ดินด้วยจ้ะ <laughs> แต่ว่าของที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสามารถเก็บได้ โอ้ยอย่าเว่าไหลไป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 เก็บกันเนาะ วันนี้เราก็มีถุงมาใส่นะคะนี่บ่ได้เอาตะกร้ามาจ้ะใส่ถุงหูหิวจ้ะเพราะว่าคิดว่ามันว่าท่านออกจ้ะถึงออกห้องสิออกหน่อยๆที่ไหนได้ ถ้าไม่เก็บนี่คือคนอื่นเอาไปแล้วนะเออมันก็ยังบ่ท่านใหญ่ปานใดจ้ะแต่ว่ามันมันเอาได้แล้วเด้ ไปเบิ่งกันจ้า พุ่นมาแล้วดอกแรก ดอกแรกจ้ะ โอ้ อยู่ใต้ไม้ เจอแล้วจ้าดอกแรก อุ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยมีดกับบ่ได้เอามาพี่น้อง มาซองให้เบิ่งซื่อๆว่าแต่สิบ่มี นี่เอาได้แล้วนะเธอ ไป กำลังขึ้นจ้ะกำลังขึ้นนี่นี่ นั่นดูสิคะทุกคนกำลังเกิดเพียบเลย เห็นไหมนี่อุ้ยวางเอาดอกนี่ไปก่อน อันนี้เอาได้อยู่เด้อ เออ คล้ายๆเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเนาะ อืม คล้ายๆเห็ดหูหนู นี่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 ว้ายดอกนี้ดอกใหญ่ทุกคนโอ้ฉันไม่มีมีดอ่ะเธอ ตายเลยอ้ายหักแล้วนั่นเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือนี่ไว้ก่อนวางไว้ก่อนอุ้ยแตกเลยพี่น้อง แตกเลยแล้วอุ้ยจะได้เด้ป่ะ เออ แตกเลยจ้ะ โอ้ตายตายตาย มีดบ่ได้เอามาแงดเนาะ อุ้ยพี่น้องเดี๋ยวพี่ย่าไปเบิ่งหลังรถก่อน มาจ้ะทุกคนไปเอามีดหลังรถมานะคะ แต่ว่าไม่ใช่มีดเก็บเห็ดเนาะ ดีที่มีติดรถบ้างเนาะ เฮ้ยพอได้ คิดว่าเห็ดว่าท่านออกเนาะ อืมบ่ธรรมดาเด้อเนี่ย เดี๋ยวไปเอาขี้ดินออกนะคะทุกคน ป๊าด แตกหมดเลยพี่น้อง นี่แตกเลยนะคะทุกคน บ่ทันงามบันไดเนาะอันนี้ ทุกคนดูนะกำลังเกิดอันนี้กำลังเกิดและดูนี่โอ้โห ทุกคน กำลังเกิด กำลังเกิดอันนี้อยู่ข้างถนนเลยนะคะทุกคนได้ยินเสียงไอ้นี่ไหม ได้ยินเสียงรถบ่เมื่อกี้ นี่ อู้ อู้เป็นต้นเตี้ยๆนี่นา น้องเป็นต้นเตี้ยๆค่ะ ตัดต้องตัดขาออกนะคะ ตัดเอาที่ดินออกเนาะ นี่ โอ้ยอุปกรณ์เก็บเห็ดยังไม่ทันพร้อมเลยทุกคน บ่คิดว่าเห็ดสิออกเนาะอืม คุณน่ะ ขัดใจ เอฟ ซี บ่เนาะเก็บเห็ดให้เบิ่งบ่งามนี่ เออ เก็บเห็ดให้เบิ่งบ่งามนี่ ขัดใจบ่จ้ะ เอานี่ออก เห็ดสมองวัว กองร่วมกันไว้แล้วก็สิมาตัดขาเทียเดียว กองนี้ก่อนแล้วก็ใส่ถุงจ้ะ นี่อีกหนึ่งดอกจ้า นี่ อีกหนึ่งดอก แต่ว่าเห็ดสมองวัวนี่จี สิเกิดไปจนถึงนู่นแหละ เดือนไอ้วู้นี่ดูดูดู เดือนมิถุนาค่ะต้นเดือนมิถุนายนเนาะ เห็นบ่ นี่มันก็ถ้าถ้าใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้อีกเด้อจ้ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างทางมันคือสิบ่รอดคนดอกจ้ะ <laughs> มันอยู่ข้างทางเลยนะคะ ทางถนนเลย บ่รอดสายตาฝรั่งดอกฝรั่งมาเก็บเห็ดอันนี้คืออย่างนี้ นี่กำลังเกิดจ้ะ นี่แหละคือเห็ดสมองวัวของแท้จ้ะ ที่แท้ทรูนะคะหลายประเทศก็ว่ามันกินบ่ได้จ้ะ ก็บ่ต้องกินจ้ะถ้าว่ากินบ่ได้เนาะ อืมบ่ต้องเก็บตามนะคะเห็ดอันนี้ห้ามเก็บตามนะเพราะว่าเป็นเห็ดที่มีพิษจ้ะ อืม เป็นเห็ดที่มีพิษโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่อีกดอกนึงนี่นี่นี่อีกดอกนึงนี่ เป็นเห็ดที่มีพิษนะคะ ถ้าว่าบ่รู้จักวิธีการทำก็บ่ต้องเก็บจ้ะ เนาะไม่ต้องเก็บนะคะ ทำกินบ่เป็นเนี่ย บ่ดีเลยจ้ะเห็ดเป็นพิษเนาะ แต่ Pinja รู้วิธีการทำนะ เห็ดสมองวัวนี่จะหาเจอป่าที่เขาตัดนะคะ นี่นี่นี่เจอแล้วนี่ป่าที่เขาตัดจ้ะ เออป่าที่เขาตัดอุ๊ยอันนี้ยังหน่อยอยู่ แต่ว่าก็เท่ากันกับเมื่อกี้เลยเนาะ เท่ากันเนาะ เอออู้นี่นี่อันนี้ดอกใหญ่เด้นี่ อันนี้ดอกใหญ่จ้า นี่ ขอบคุณนะคะที่ที่เตือนเนาะ <laughs> พี่อ้อสาวเซอส่งมาให้นะคะว่า เห็ดสมองวัวเกิดแล้วเด้อว่าสัน นี่เห็นไหม โอ้ เรียบร้อยจ้ะอุ้ยยังสวยเลยแต่จะโตกว่านี้อีกนะคะทุกคนนั่นได้ยินเสียงรถบออยู่ข้างถนนพี่น้องอุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่อีกหนึ่งดอกทุกคนเห็นแล้วจ้านี่นี่มีซ่อนด้วยนะ เพื่อนน่ะซ่อนนี่อย่าง ซ่อนเพื่ออะไรจ้าอุ้ยมันยังหน่อยอยู่ อืมค่ะสันซ่อนต่อไปจ้า ปิดไปขึ้นเดี๋ยวคนสิมาเห็น <laughs> กำลังเกิดจ้าทุกคนกำลังเกิดน้อยๆนี่เห็นไหม กำลังเกิดน้อยๆจ้ะ โอ้ย เอามีดตัดเอาจ้ะ ยังน้อยๆเนาะ ทุกคน หรือว่าเราจะรอให้มา ทุกคนเห็ดสมองวัวยังหน่อยอยู่จ้ะ ยังกำลังเกิดเพียบเลยจ้ะกำลังเป็นตอน้อยๆจ้ะแต่ว่า แต่ยังบ่ทันใหญ่เนาะเออเดี๋ยว Pinja รอให้เห็ดโตกว่านี้ดีกว่าเนาะ ขอเวลาสักสองอาทิตย์ นะคะสองอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เนาะมันยังหน่อยอยู่พี่น้อง เออ เนาะจ้ะ แต่ว่ากำลังเกิดจ้ะกำลังเกิดจ้ะ หลายอยู่หลายอยู่ เนาะจ้ะ แนวแสบเห็ดอันนี้อย่าอย่าเก็บตามเด้อพี่น้องใครที่ที่ทำกินไม่เป็นอย่าเก็บตามนะคะเพราะว่าเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดที่มีพิษนะคะทุกคนต้องรู้วิธีการต้มนะคะ ต้องต้มให้ถูกวิธีทำให้ถูกวิธีถึงจะกินได้เด้อ เออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ Pinja สิไปตัดขาเห็ดก้อนเด้อบัดนี้ นี่เจออีกหนึ่งดอกจ้า อุ้ยดอกนี้ อุ้ยดอกนี้ใหญ่แล้วนะเนี่ย ดูสิ มาจ้ะ ตัดเลยจ้ะ ว้าว ดอกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย โอ้โห ดู นี่นะคะ สวยมากเลย <laughs> เห็ดสมองวัว กำลังเกิดเลยทุกคน เห็ดกำลังเกิดนะคะ กำลังขึ้นแบบเป็นตอๆค่ะทุกคนเนาะ ขึ้นตอๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ เออ เดี๋ยวรอให้น้องโตกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันจ้า มาตัดขาเห็ดกันค่ะทุกคน นี่ตัดออกเลยนะคะ ให้เหลือแค่นี้ เออ บางคนก็จะบอกว่า เอ้ย เห็ดมีพิษก็ยังพากันเก็บกินเนาะ ขนาดมันมีพิษ <laughs> คนไทยบางคนเขาก็พูดแบบนั้นแหละเนาะ เออ ขนาดมันมีพิษก็ยังจะไปเก็บมากินอยู่ ไอ้ของมีพิษนี่แหละจ้ะของแซ่บ <laughs> ก็คือกันกับกอยบ้านเฮานั่นล่ะ กอยถ้าทำไม่เป็นรู้จักกอยไหม กอยนี่ถ้าว่าทำกินบ่เป็นนี่ ก็พิษคือกันแหละ ปากบิดปากเบี้ยวคือกันแหละจ้ะ อืม ต้องรู้วิธีการทำเนาะ อุ้ยลมแรงจังหน่อยพี่น้อง นี่ขนาดนั่งบัง นั่งบังไอ้นี่นะ บังลมอยู่นะเนี่ย โอ้ดอกนี่งามขนาดเลย เห็นบ่ ดอกนี่งามกว่าหมู่ ดอกใหญ่กว่าหมู่จ้ะ เอาขาทิ้ง นี่แล้วเราไปต้มจ้ะ เก็บไปเท่านี้ก่อน เพราะว่า มันยังบ่ทันใหญ่จ้ะ กำลังเกิดเต็มเพียบเลย กำลัง กำลังเป็นดอกน้อยๆนี่นี่น้อยๆเท่านี้ น้อยๆซ้ำนี่ เต็มเลยจ้ะ เออ เดี๋ยวให้ออกก่อนค่อยมาเก็บเนาะจ้ะเนาะ เราก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวไปต้มกันค่ะ ไปต้มทำยำใส่วุ้นเส้นย่างแซ่บด้วยจ้ะ แต่ว่าต้องต้มประมาณสามน้ำสี่น้ำบนเด้อ ครั้งละสิบนาทีเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ นี่แหละย่างสิพิษออกย่างสิกินได้ <laughs> เฮ้ย ของมีพิษก็ย่างสิกินเนาะพี่น้อง มันแซ่บ ราคาแพงพร้อมเด้อยู่ฟินแลนด์นี่เฮ็ดอันนี้ ใส่ถุงกลับบ้านละเด้อนี่ เห็ดสมองวัวจ้ะ ก็ ได้ซ้ำนี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันใหม่เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งเห็ดเห็ดเห็ดแตกก็เอาไปกินได้เนี่ย เห็ดแตกก็เอาไปต้มกินเสียดาย นี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เก็บแค่นี้ก่อนได้ซ้ำนี่จ้ะ ได้ยุ้มนึงเนี่ย เห็ดสมองวัวของเฮาเนี่ย ได้ประมาณนี้จ้ะ <laughs> มื้อนี้เนาะ ทดลองมาดูป่าก่อนมามาสำรวจป่าก่อนเนาะ ก็มีจริง ๆ อย่างที่เขาบอกแต่กำลังเกิดนะคะ ยังเล็กๆอยู่เนาะ เออก็มีอันที่เก็บนี่แหละใหญ่สุดแล้วนอกนั้นกำลังเกิดน้อยๆเต็มเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ หิมะยังเต็มป่าอยู่จ้ะ เนาะยังมีอยู่เด้ ยังมีหิมะอยู่นะ ยังไม่หมดเลยค่ะ เนาะ อืม แต่ว่าก็ จักสิท่านเขาบ่ดูอยู่ข้างทางพร้อมจ้ะพี่น้อง เนาะ เออ ใครที่จะเก็บเห็ดสมองวัวอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะ แล้วก็อ่าต้มนะคะ ต้มน้ำเนี่ยแหละ ต้มน้ำประมาณสักอ่าสามสี่น้ำขึ้นไปนะคะ อย่าต่ำกว่าสามนะ สี่น้ำห้าน้ำเลยก็ได้จ้ะ <laughs> ต้มนานๆ ต้มสิบนาทีสิบห้านาที แล้วก็เทน้ำออกแล้วก็นะล้างล้างดีๆ แล้วก็ต้มใหม่อีกค่ะ ต้มเอาพิษออกยังค่อยกินจ้ะ เวลากินเวลาเฮากินนี่มันสิแซ่บมันสินุ่มๆ มันสินุ่มๆ มันคล้ายๆหูหนูนั่นแหละอืม แต่ว่ามันมันมันคนละแบบกับหูหนูเลยจ้ะ มันแซ่บกว่า มันนัวกว่าน่ะ มันกึดกึดกึดน่ะ บอกบ่ถูกดอก แต่ว่าอย่าอย่าทำตามเด้อถ้าว่าบ่แน่ใจจ้ะ เพราะว่ามีพิษจ้ะ เนาะ เห็ดที่มีพิษนะคะ ถึงแก่ชีวิตได้นะ อืม เตือนแล้วนะ เนาะ บัดนี้สวนไผก็บ่ฮู้ดอกเด้อ เออ เก็บได้จ้ะ ใครก็เก็บได้ ใครมาก่อนได้ก่อนนะ ว่ากันไม่ได้นะ ป่าไม่ใช่ของ ถึงมีเจ้าของก็ก็หวงไม่ได้นะ เจ้าของป่ายังไม่มีสิทธิ์หวงเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับ คนรับชมด้วยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย โอ้บ่ได้อัดคลิปนานเว้าหลงๆลืมๆจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยฝากแชร์ในเด้อ ไปแล้ว